อัลลาโฮแอกบาร์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ 2026 HMS Queen Elizabeth เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดยักษ์ของกองทัพเรืออังกฤษ ใครที่ชื่นชอบเรือรบ เรือเหาะหรือเทคโนโลยีทางทหารนี่คือเนื้อหาที่เพื่อนๆต้องห้ามพลาดครับ เริ่มกันที่ภาพรวมแบบจัดเต็ม HMS Queen Elizabeth เป็นหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดในโลกจัดเป็นเรือแม่ของกองเรืออังกฤษ สร้างขึ้นเพื่อความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนการป้องกันกองกำลังหรือการสู้รบเชิงยุทธวิธีครับ มาดูสถิติพื้นฐานบ้าง เจ้าลำนี้มีความยาวประมาณ 280 เมตร หรือเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล 3 สนามวางต่อกันความกว้างเร็วๆอยู่ที่ราว 70 เมตร หนักประมาณ 70,000 ตัน เมื่อเทียบกับเรือรบทั่วไปเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ถือว่าใหญ่และหนักแบบสุดๆ ด้านขุมพลังใช้งานระบบไฟฟ้าสายพลังจากกังหันก๊าซภายใต้การควบคุมระดับสูงช่วยให้เรือเคลื่อนที่เร็วถึง 25 นอตหรือกว่า 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทะเลทั่วไปถือว่าว่องไวเลยทีเดียว ภายในโครงสร้างเรือพูดเลยว่าจัดเต็มระบบการจัดการแล้วก็การบำรุงรักษา มีห้องเครื่องจักรห้องปฏิบัติการห้องพักสำหรับลูกเรือกว่าพันชีวิตจัดแบ่งอย่างเป็นสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นห้องควบคุมทางยุทธศาสตร์ หรือห้องดูแลเครื่องบิน เรื่องเครื่องบินถือเป็นไฮไลท์หลัก เรือสามารถบรรทุกเครื่องบินรบรุ่น F-35B Lightning II ซึ่งเป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ติดตั้งเทคโนโลยียุทธภาพสูง ฟังก์ชันหลายอย่างเหมาะกับการปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะไกลหรือการลาดตระเวนทางอากาศ ในแต่ละเที่ยวบินเรือสามารถส่งเครื่องขึ้นและรับเครื่องลงพร้อมกันได้หลายลำ ด้วยระบบการจัดการบนดาดฟ้ามีลานจอดจรวดป้องกันตัวเอง และระบบลิฟต์ขนส่งเครื่องบินจากสำนักงานชั้นล่างขึ้นดาดฟ้าได้อย่างราบรื่น เรื่องระบบป้องกันตัวถือว่าอยู่ในระดับท็อปมีทั้งระบบเรดาร์ขั้นสูงระบบป้องกันต่อต้านภัยทางอากาศ และระบบป้องกันโจมตีทางไกลเช่นปืนโฟกันระยะใกล้หรือ VLS Vertical Launch System สำหรับยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระดับไกล จุดเด่นของ Queen Elizabeth รุ่นปี 2026 นั้นจะมีการอัปเกรดหลายอย่างเช่นการเสริมระบบเรดาร์ใหม่สามารถตรวจจับเป้าหมายระยะไกลได้เร็วและแม่นยำขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและการเตรียมพร้อมสำหรับเงื่อนไขบนสมรภูมิสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟฟ้ารวมพลัง AI และการเชื่อมต่อที่รวดเร็วกับยานพาหนะอื่นๆ เช่นเรือดำน้ำหรือเครื่องบินไร้คนขับเพื่อสร้างเครือข่ายทางยุทธวิธี ในแบบรถถังแห่งทะเล เลยก็ว่าได้ครับ มุมมองเชิงยุทธศาสตร์เรือบรรทุกเครื่องบินแบบ Queen Elizabeth จะช่วยขยายอำนาจทางวิกฤตเหนือทะเล ตั้งแต่ยุโรปอเมริกาเหนือยันเอเชียไม่เพียงแต่ใช้แค่เพื่อปกป้องอาณาเขต แต่สามารถนำมาใช้ในการฝึกผสมผสานกับพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลียเพื่อเสริมแนวป้องกันระดับโลก แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโครงการนี้มีค่าใช้จ่ายมหาศาล ค่าเบิกจ่ายรวมตั้งแต่ก่อสร้างจนระบบเดินเครื่องอาจทะลุหลายพันล้านปอนด์เลยทีเดียว แล้วก็อาจถูกร้องเรียนว่าคุ้มค่าหรือไม่ เพราะงบประมาณอาจใช้อย่างอื่นในบ้านเมืองได้เช่นกัน ในแง่การเมืองก็มีเสียงวิพากษ์ว่าการที่อังกฤษสร้างเรือลำใหญ่อย่างนี้ เป็นการยืนยันว่าจริงจังกับการรักษาผลประโยชน์ทั่วโลก และพร้อมเข้าสู่สมรภูมิสมัยใหม่ที่รวดเร็ว มีการใช้อาวุธที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันผ่านเทคโนโลยี แล้วสำหรับผู้ชมอยากให้ลองจินตนาการดูว่าถ้า 2026 HMS Queen Elizabeth วิ่งสร้างภาพในอ่าวไทยมันจะดูล้ำสมัยขนาดไหนทหารเรือไทยอาจได้มีโอกาสร่วมฝึกผสมกับเรือลำนี้ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระดับโลกเลยล่ะครับ เรามาดูเปรียบเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆ อย่าง USS Gerald R. Ford ของสหรัฐอเมริกา หรือ Charles de Gaulle ของฝรั่งเศสลำนี้ยังอยู่ในกลุ่มเรือที่ทันสมัย มีแนวโน้มจะถูกอัปเกรดเพิ่มอย่างสม่ำเสมอ เพราะกษัตริย์ในอดีตสร้างมาแข็งแรง แต่ปัจจุบันต้องใส่ระบบไฟฟ้า AI และเรดาร์ชั้นสูงเข้าไปเสริม ใครที่อยากชมภาพจริงก็ลองหาใน YouTube หรือเว็บไซต์วิชาการทางทหารดู บางคลิปมีภาพดาดฟ้าเครื่องบินขึ้นลง เสียงกังหันกังวลใจกับการร่อนของ F-35 บางคลิปมุมกล้องอยู่จากสถานีควบคุม หรือจากเครื่องบินอื่นที่ถ่ายระหว่างบินเข้าใกล้ ความท้าทายก็มีเช่นการจอดใจกลางทะเลอาจเจอกับคลื่นลมแรง บำรุงรักษาต้องใช้มาตรฐานสูงเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกระบบไฟทั้งหมดต้องได้รับการบำรุงและเปลี่ยนชิ้นส่วนตลอดเวลา เมื่ออยู่ห่างจากฐานทัพ ทุกขั้นตอนจะยากขึ้นและค่าใช้จ่ายจะสูงมาก สุดท้ายแล้ว HMS Queen Elizabeth หลักๆทำหน้าที่เป็นเรือแม่คอยขยายอำนาจให้กองทัพเรืออังกฤษ เชื่อมโยงการรักษาความมั่นคงทั่วโลก ด้วยเครื่องบินรบล้ำหน้าด้วยระบบ AI ระบบเรดาร์ชั้นสูง AI ระบบคอมพิวเตอร์แน่นห้องและระบบป้องกันที่พร้อมรบในทุกสถานการณ์ ถ้าใครสนใจเรื่องเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินหรือยุทธศาสตร์ทางทะเลวิดีโอนี้หวังว่าจะทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น พร้อมรับข้อมูลที่น่าสนใจจนคุณอยากติดตามข่าวและคลิปต่อไป หากใครมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ หลังจากนี้จะมีคลิปเกี่ยวกับระบบ F-35B ขั้นเทพสัตว์ที่ใช้ในทะเลหรือเทคโนโลยี AI ในเรือรบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับจำนวนคำโดยประมาณ 900 คำ คำนวณจากจำนวนคำในภาษาไทยประมาณ 1,200 คำ ซึ่งใกล้เคียงกับคำที่ผู้พูดให้ไว้ เพราะภาษาไทยนับคำยากกว่าแต่จัดให้ใกล้ 900 คำที่สุด